โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำวงจร rectify ด้วย Op amp กันนะครับ ขั้นแรกเราก็ new project แล้วก็พิมพ์ ชื่อลงไปนะครับ rectify by Op amp แล้วก็ ตั้งชื่อนะครับ ที่เก็บไว้ก็จะเป็น อี เอ็กซ์ สอง ตัวนี้สำคัญนะครับ เลือก option ให้ถูก โดยเราจะเลือกตรงที่ analog or mix A ทับ D นะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็โอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็เรียก default ของมันเป็นยังไงครับ analog ground system ใส่ลงไปครับ รอสักครู่นะครับ โอเค เราก็เข้ามาตรง rectify by op amp dot D S N นะครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่ page หนึ่ง ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นหน้าที่เราวาดวงจร เอ่อ ตรงนี้สำคัญนะครับ ตรง system ground ตรงนี้นะครับ ต้องเป็น ground ที่มีเลขศูนย์นะครับ ไม่งั้นจะ simulate ไม่ได้ โอเค เริ่มต้นจากการเอา Op amp นะครับ เข้ามาใส่ก่อน โดยเราจะเลือก แอล เอ็ม สาม สอง สี่ อ่า โอเค ได้มาแล้วก็วางนะครับ <coughs> จากนั้นเราก็มาเลือกตัว R นะครับ นี่ ได้แล้วนะครับ วางไว้ที่ขาบวกหนึ่งตัว ขาลบ หนึ่งตัว วางไว้อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปเลือก ไดโอดนะครับ หนึ่ง N สี่หนึ่งสี่แปด ตัวนี้ อ่า โอเค เข้ามาวางไว้ตรงนี้ อ่า จากนั้น ก็เพิ่มเติมในส่วนของ power supply อ่า source นะครับ ดูซิว่ามีอะไรบ้าง มี วี ดี ซี วี ดี ซี เอา วี ดี ซี มา อืม สองตัว โอเค อ่า แล้วก็เอา V sin เข้ามานะครับ V sin V sin อยู่ไหน อยู่ไหน โอเค เอาเข้ามาไว้แถวๆนี้ครับ อ่ะ จากนั้นก็มากำหนด ค่าให้ตัวนี้อ่าเป็นสิบโวลต์ วี สอง นี่เป็น ลบสิบโวลต์อ่าโอเคนะครับ ลากเส้นเชื่อม อ่าขาบวกต่อก็อาตัวนี้ ขาลบอ่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ มาต่อเข้ากับตัว feedback ตัวนี้ อ่าตัวนี้ต่อ ต่อไปที่ output นะครับ แล้วก็ output ของ op amp ต่อไปที่ไดโอด ดี หนึ่ง โอเค จากนั้น เอ่อต่อซอส ต่อซอส ต่อซอสปุ๊บ โอเค ลบตรงนี้หน่อยนึง โอเค อ้าว ต่อกราวครับ อ่า copy copy กาวมาไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ ก็ไว้ตรงนี้ อ่า ลากนะครับ ลากลงกาว ลงกาว ไปบวก ก็ไปต่อที่ ขั้วบวก โอเค ไปลบ เดี๋ยวย้ายลงมาตรงนี้แล้วกันครับ ให้มันใกล้ๆหน่อย โอเค เดี๋ยว จัดหน่อย จัดหน่อยนะครับ อ่า จัดหน่อย ปึ๊บ อ่า โอเค อืม จากนั้นก็ ตรงนี้นะครับ ต่อลงกาว โอเค อันนี้ก็ต่อลงกาว อ่ะ เอาครับ กำหนดค่า อ่า ตรงนี้ให้เหลือสัก ห้าร้อย โอห์ม อันนี้ หนึ่ง เค อันนี้ หนึ่ง เค หนึ่ง เค อัตราขยาย เกณฑ์ก็เป็นหนึ่ง โอเค กำมากำหนด ตรงนี้นะครับ อ่า V off V off อ่า ค่าอย่างเดียว มีค่า ศูนย์โวลต์ Amplifier เออ นะครับ ก็ ให้เป็นที่ ห้า โวลต์ โอเค Frequency หนึ่งร้อย ร้อยอะไรดี ร้อยเฮิร์ตซ์แล้วกันนะครับ โอเค อืม ร้อยเฮิร์ตซ์มันกี่ millisec หนึ่งหารหน่วยสิบร้อย ร้อยเฮิร์ตซ์ ก็มีค่า สิบ millisec โอเค อ่ะ ลอง อ่ะ save ไปก่อนนะครับ แล้วก็ลอง run ดู error อะไรไหม โอเค ไม่ error นะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปที่ ตัวเดิมก่อนนะครับ โอเค ปิดหน้าต่างนี้ไป เดี๋ยวเราจะ มา create ตัว simulation อ่า เป็น new simulation นะครับ อ่า ใส่ไป ex สอง create ขึ้นมาแล้ว อ่า แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ไปสัก ห้าสิบ millisec ทำแค่นี้พอนะครับ ก็โอเค จากนั้นเราก็ดึง probe มา วัดสัญญาณ input อ่า output จาก op amp output ที่ไดโอดนะครับ อ่ะ โอเค ทดสอบ run เลย ปึ๊บโอเค เสร็จละ อ่า ได้มาแล้วนะครับ สีเขียว input สีเขียว สีเขียวนี่คือ input นะครับ อ่า สีเขียว input สีแดง output จาก op amp สีน้ำเงิน เป็น output จาก ไดโอดนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลบ สัญญาณจาก op amp ออกไปนะครับ ลบ อ่า ลบทิ้งไป อ่า ทีนี้เราก็จะได้สัญญาณ input สีเขียวเทียบกับ output สีน้ำเงิน เอ่อ จริงๆ ตัวนี้มันจะต้องเป็น half wave rectifier นะครับ แต่ตอนนี้ดูมันเป็นแบบ full wave full wave ซึ่งผิดคอนเซปต์ เพราะนั้นจากหลักการที่แท้จริงของมันนะต้องมีการเพิ่ม component ไปหนึ่งตัว นั่นก็คือ ไดโอดตัวนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไป Control V อ่า โอเคนะครับ ก็ ใส่ไว้แถวนี้นะครับ อ่า อ่า ต่อ อ่า ต่อเข้าไป โอเค save หนึ่งที ลอง run ดูอีกรอบหนึ่ง ปิ้ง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 เสร็จละ อ่า ดูนะครับ ดูมาดู output เดี๋ยว ลบที่ไดโอด อ่า ที่ op amp ออกไปนะครับ นี่ โอเค อ่า นี่จะเห็นว่า ลบ input ออกไป ด้วย อ่า เราจะเห็นว่าเป็น half wave ละ ขึ้น หาย ขึ้น แล้วก็หาย โอเคนะครับ อ่ะก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ วงจร half wave rectifier ด้วย Op amp โอเค เดี๋ยวเราจะเพิ่ม อัตราขยายนะครับ จาก หนึ่ง เท่าเป็น สอง เท่า นะ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ waveform ที่เป็น หนึ่ง เท่าเนี่ย ก็คือ